ปรัชญาชีวิตชีวิตย่อมเกิดจากเนื้องานที่ทำเสมอ
ชีวิตย่อมเกิดจากเนื้องานที่ทำเสมอ หามันให้เจอ
หามันให้เจอ
เคยเป็นคนดูแลสระว่ายน้ำ
เคยเป็นคนดูแลสระว่ายน้ำ
ก็เปรียบเสมือนดูแลจิตใจตนเอง
ก็เปรียบเสมือนดูแลจิตใจตนเอง
ถ้าเราปล่อยทิ้งสระว่ายน้ำไปตามธรรมชาติ
ถ้าเราปล่อยทิ้งสระว่ายน้ำไปตามธรรมชาติ
ไม่รู้จักการดูแลรักษา
ไม่รู้จักการดูแลรักษา
น้ำมันก็เน่าเหม็น
น้ำมันก็เน่าเหม็น
ไม่น่าลงเล่น
ไม่น่าลงเล่น
เปรียบเสมือนจิตใจตัวเอง
เปรียบเสมือนจิตใจตัวเอง
ถ้าปล่อยไปตามธรรมชาติ
ถ้าปล่อยไปตามธรรมชาติ
ปล่อยให้เรื่องลบๆเข้ามาอยู่ในจิตใจ
ปล่อยให้เรื่องลบๆเข้ามาอยู่ในจิตใจ
หูก็รับฟังแต่เรื่องลบๆปากก็พูดแต่เรื่องลบๆ
หูก็รับฟังแต่เรื่องลบๆปากก็พูดแต่เรื่องลบๆ
ก็จะกลายเป็นคนที่ไม่น่าคบ
ก็จะกลายเป็นคนที่ไม่น่าคบ
แต่ถ้ามีคนคบก็คิดลบๆเหมือนกัน
แต่ถ้ามีคนคบก็คิดลบๆเหมือนกัน
หมกมุ่นกันแต่เรื่องลบๆจิตใจก็มีแต่เรื่องสกปรก
หมกมุ่นกันแต่เรื่องลบๆ จิตใจก็มีแต่เรื่องสกปรก
ส่งผลให้กริยาท่าทางเป็นที่รังเกียจ
ส่งผลให้กริยาท่าทางเป็นที่รังเกียจ
ใบหน้าไม่มีราศี
ใบหน้าไม่มีราศี
ชื่อเสียงเน่าเสีย
ชื่อเสียงเน่าเสีย
เปรียบเสมือนสระว่ายน้ำ
เปรียบเสมือนสระว่ายน้ำ
ดูแลอย่างดี
ดูแลอย่างดี
ไม่ได้ปล่อยไปตามธรรมชาติ
ไม่ได้ปล่อยไปตามธรรมชาติ
รู้จักการดูแลใส่น้ำยาเก็บผงเก็บใบไม้ออก
รู้จักการดูแลใส่น้ำยา เก็บผงเก็บใบไม้ออก
น้ำก็สดใสไม่มีกลิ่น
น้ำก็สดใส ไม่มีกลิ่น
ไม่มีผง
ไม่มีผง
ก็น่าลงเล่น
ก็น่าลงเล่น
ผิดใจคน
ผิดใจคน
ถ้าคิดแต่เรื่องบวกบวก
ถ้าคิดแต่เรื่องบวกบวก
พูดแต่เรื่องบวกบวก
พูดแต่เรื่องบวกบวก
จิตใจก็แจ่มใส
จิตใจก็แจ่มใส
บริสุทธิ์อย่างแท้จริง
บริสุทธิ์อย่างแท้จริง
ย่อมมีแต่คนอยากจะคบด้วยเป็นธรรมดาเช่นกัน
ย่อมมีแต่คนอยากจะคบด้วยเป็นธรรมดา